สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้อง มื้อนี้มาส่งของทางเขื่อนสิรินธรอยู่จันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เลยสิมาแวะเบิ่ง เห็นเขาตกปลาหลายหลายพี่น้อง เฮาเลยสิแวะเบิ่งครับ ส่งของแล้วแล้ว เราไปชมเพิ่นตกปลาเลยพี่น้อง บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ พี่น้อง เพิ่นกำลังตกอยู่พี่น้อง ทางลงเขื่อนสิรินธรพุ้นนะ แม่น้ำจันทน์พี่น้อง ไปครับ ไป มาอีกแล้ว โอ้ย บรรยากาศแม่น้ำใหญ่พี่น้อง โอ้ เอารถมาเฮ็ดกับข้าวกินได้ตัวนี้ บรรยากาศเย็นร่มรื่นสบายเลยว่ะ คลื่นปานทะเลเลยว่ะ คลื่นน้ำจืด เป็นตาลงเล่นดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่น้ำมันสิลึกแท้พี่น้อง อยู่เขื่อนสิรินธร อำเภอมะขาม อำเภอมะขามเลยนี่เนาะ โอ้ ปลาอีหยังนี่ โอ้ ปลา
มันทะเลน้ำแรง ขึ้นแรง
เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลากระมัง เหมือนปลากระมังบ้านเรา
ปลาสูดแล้วนี่
ไม่ใช่ ปลากระมังที่เรา ปลาเขาเรียกว่าปลาคล้ายๆ ปลาสามมุม
พี่เพิ่นใส่แง่หยัง ลำเหรอพี่
ครับ
โอ้ พ่อ
รู้สึกจะมีขนมปลาด้วยนะเนี่ย
โอ้ น้ำขึ้นปานทะเลเลยว่ะ นี่เบิ่งพี่น้อง นี่เพิ่นสาวแล้วพี่น้องนี่ มาเด้อ ผู้ใดอยากตกเบ็ดกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์นี่ มาส่งของ นี่พี่น้อง สดๆ เลย นี่ ไหนพี่โชว์หน่อย นี่ครับ
แกไม่วางเลยอะ
สุดยอดเลยว่ะ คุณ อีกตัวหนึ่ง โอ้ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง โอ้ เพิ่นมาหาตกกันเต็มเลยพี่น้อง คันหนึ่งพี่น้อง คุณน่ะ เพราะว่าหอยขึ้นมาแล้วพี่น้อง คุณน่ะ ไอคือกันเนี่ย ผู้ใดมาตกก็ได้บ่พี่ ใครมาตกก็ได้เหรอ
ได้
เออ โอ้ เป็นน้ำมันตกอยู่ แต่เฮาอยู่ไกลเนาะ บ่ฮู้เว้ย แต่ตอนผมมาส่งรอบก่อนน่ะ น้ำมันไม่มี ช่วงฝนยังไม่ตกเนาะ แห้งหมด นี่พี่น้อง มันก็ฉวยเร็วอยู่เด้พี่น้อง เบ็ดที่นี่คันเดียวนี่เหรอ
คันเดียวครับ อยู่หาด
ฮะ
หาดโน้น
พุ่นน่ะ เบ็ดพุ่น โอ้ มันฉวยดีจังซี่ เป็นตกอยู่ มานั่งรอครึ่งชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็บ่กินนี่แล้ว ใช่แล้วเนาะพี่เนาะ มันไม่ นี่บรรยากาศก็ดีพี่น้องนี่ นี่ครับ สุดยอดพี่น้อง บ้านผมก็เอิ้นปลาขาวหางสร้อย แล้วปลาอีหยังวะนี่ คล้ายๆ ปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียน ปลาอย่างเงี้ย
ปลาตะเพียนเนาะ ปลาสามมุก
ปลาตะเพียนเล็ก
มีเพิ่นกางเต็นท์ตกเลยครับ โอ้ นี่ ย่างลงมา บ่ทันฮอดนาทีอยู่พี่น้อง คุณน่ะ ปลานิลเพิ่นก็ยัง โอ้ ปลานั่นตัวใหญ่ด้วยน่ะเนาะ ปลาเหมือนกันนี่แหละ แต่ตัวใหญ่
แม่น
ใช่ไหมพี่ ปลานิลเหรอ
ดูคันเบ็ด ต่อ ต่อ ต่อ
บรรยากาศพี่น้อง แม่น้ำใหญ่ๆ พี่น้อง น้ำใส บ่เหนียวคือน้ำทะเลเลยพี่น้อง พี่เพิ่นหลายคันจอดแล้ว เยอะแล้วครับพี่น้อง เยอะ บรรยากาศ เอาแล้วพี่น้อง ไป <laughs> เอาแล้ว โอ้ ปลานี่ สวิงพี่ สวิงท้ายรถดีกว่านะ นี่สวิงท้ายรถนี่ครับ เอาสวิงดีกว่า ดึงเบรกไว้ก่อนปลานั่นน่ะ พวกคล้ายๆปลาพวกอีสบใหญ่ๆอ่ะ ปลานวลจันทร์น่ะ นี่พี่ สวิงดีกว่า นี่ครับ หักแล้ว เยอะแล้ว ชัวร์กว่า มาแล้วพี่น้อง โอ้โห มาแล้วครับ ปลาอะไรนี่ ปลานวลจันทร์เหรอ อีสบเหรอนี่ นี่พี่น้อง เบ็ดตาน้อยคือกันเนี่ยเนาะ
ใช่ หลุดเรื่อย
หลุดแล้วเนี่ย
หลุดพอดีเลย
บนเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ใช้สวิงนี่เรียบร้อยเลย
หลุดพอดีเลย
หลุดพอดีเลย ผมถ่ายรูปให้ผมนั่นเนี่ยเด้อ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ใหญ่มากครับ วันนี้ ปลาใหญ่ออกทุกวันครับวันนี้ ปลาใหญ่ออกทุกมื้อครับดูนี่ นี่ครับ พี่เขาเอาปลาขึ้นมาแล้ว ดู ไซส์กิโลนี่พี่
สอง
โอ้ มาแล้ว โอ้โห
อด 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 ว่าแล้วมันดึงตึงๆ เป๊ะเลย เนี่ย ตะลัง
เนี่ย
ตะลัง
นี่ฝั่งนี้
ตะลัง
ฝั่งนี้
มาแล้วครับ ไอ้กด
ตะลัง
มาฝั่งนี้ คร่อมเบ็ด
จะไปจ่าตักมันเข้าสวิงแล้วคร่อม
โอ้โห ปลากด
อด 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 อด
นี่
ว่าแล้ว เอ๊ะ มันดึงตึงเลยว่ะ
เนี่ย ไปนั่งเรือตอนกลางคืน มีแต่ไอ้กดกิน
นี่เหรอ
มันไม่หย่อนนะ
สุดยอดเลยพี่น้อง เอฟซี นี่ครับ ปลากดใหญ่เลย โอเคครับ ใครมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อครับพี่น้อง